ตอนนี้ครับได้เดินทางมาถึงนะครับ ตลาดมิตรภาพชายแดนนะครับ หรือว่าตลาดโรงเกลือนะครับ จังหวัดสระแก้ว เราคงจะต้องเข้าไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้ว่าพื้นที่นี่กว้างมากนะครับ ไปตามดูกันนะครับ ว่าด้านในยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปตามดูกันครับ วันนี้นะครับเราจะ ใช้นะครับรถนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์นะครับที่ให้เช่านะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ใครที่มาสระแก้วก็สามารถที่จะ มาเช่ารถตรงนี้แล้วก็ขับเที่ยวได้นะครับตอนนี้ก็มีถ้าสามชั่วโมงนะครับก็หนึ่งร้อยบาทนะครับส่วนถ้าใครจะเช่ากันทั้งวันนี้ก็ สองร้อยบาทครับทั้งวันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้อะไรวันนี้นะครับ ไปตามดูกันครับ นี่นะครับก็เป็น เสื้อผ้านะครับแผนกเสื้อผ้านะครับมีหลายที่นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเดินน่าจะไม่ไหว วันนี้ก็ขับดูทุกจุดแล้วนะครับ ทีนี้ตอนนี้เอารถมาคืนเรียบร้อยนะครับ ครึ่งวันนะก็ใครที่นะครับจะมาเที่ยวที่ ตลาดโรงเกลือนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับก็ถ้าขี้เกียจเดินก็สามารถที่จะ มาเช่ารถได้นะครับตรงบริเวณอยู่หน้าเซเว่น นะครับมาเช่าได้เลย เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผม เดินทาง เข้าจังหวัดต่อไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเดินไปที่ จอดรถนะครับที่จอดรถ รถเช่า ก็มีหลายที่นะครับเนี่ยครับธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับแล้วตรงนู้นนะครับด้านนู้นนะครับด้านตรงนู้นก็จะเป็น ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ครับ ทางนี้ก็จะมีลานจอดรถนะครับบริการรับฝากรถตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ นี่นะครับ ก็มีธนาคาร นะครับพื้นที่กว้างนะครับแต่ว่า รถที่จอดเนี่ย ร่มนะครับร่มไม่ค่อยมี ครับร่มไม่ค่อยมี นะครับก็มีร้านอาหารนะครับถ้าหิวก็สามารถรับประทานได้นะครับตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลเดือดนะ เพราะว่ารสจัดจ้านนะก็มี คนเข้ามารับประทานกัน แดดจัดครับวันนี้นะครับฝนก็ไม่ตกเลยนะครับตั้งแต่เมื่อวานก็มาอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนะครับฝนก็ ไม่ตกเลยนะฮะ นี่เพื่อนๆสังเกตนะครับอันนี้เป็นอะไรผมไม่แน่ใจนะ เนื้อแดงมากเลยเป็นปลานะครับนี่ปลา ปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เป็นปลาช่อนนะปลาช่อน เป็นปลาช่อนนะครับ สีแตกต่างจากบ้านเรานะ นี่ครับตรงนี้ก็มีนะครับของฝากนะครับของฝากมากมาย อากาศร้อนนะครับตอนนี้ประมาณสักเกือบเที่ยงนะ อากาศก็ ร้อนพอสมควร เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทางร่มๆหน่อยเนาะ มาร่มๆหน่อย ก็ถ้าเดินนี่ก็ถึงก็รองเท้าขาดนะ แต่ผมแนะนำนะถ้ามานะผมว่าใช้รถเช่าจะดีกว่าเพราะว่าเราสามารถไปได้ทั่ว เนี่ยมันมีสองสองทางก็คือ ทางด้านล่างนะครับก็เป็นโซนเก่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมแพนให้ดูนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น พื้นที่เก่า แล้วก็จะมีอีกชั้นนึงนะครับที่ขึ้นไป นะครับอีกชั้นนึงขึ้นไป เนี่ยล็อกแถบเนี่ยครับปิดหมดเลย นะครับวันวันนี้ที่มานะครับก็ล็อกนี้ปิดหมดเลยนะครับ ศูนย์การค้า ไม่รู้มันเก่าหรือเปล่านะครับมันปิดอยู่ เนาะเนี่ยเนี่ยรถเขาก็จะมาจอดบริเวณนี้กันนะครับเนี่ย แต่ว่าร่มไม่มีเลยสงสารรถมากมากเลย ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมออกมาจาก ตลาดโรงเกลือนะครับจังหวัดสระแก้ว ก่อนเดินทาง กลับนะครับก็จะแวะสักการะนะครับที่วัด นี่เลยนะครับวัดโคกสะพานขาวนะครับ เขาว่ามีความ สวยงามเข้าไปดูนะครับแล้วไปกราบพระขอพรกัน ไปเลยครับ นี่นะครับนี่ก็เป็น ทางเข้าวัดโคกสะพานขาว ครับจังหวัดสระแก้วนะครับ มีประติมากรรมสวยงามนะครับอันนี้เป็นประตูทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูทางด้านในกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สิ่งที่เขาสร้างนะครับวัด โคกสะพานขาวนะครับมีความงดงามแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองดูครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ประติมากรรม อันนี้จะเป็นกุฏิพุทธประวัตินะครับอยู่ที่ป่าไร่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ นี่ก็เปิดเมื่อวันที่สิบสามเมษายนนะครับ ใครจะเข้าไปก็ต้องแต่งกายเรียบร้อยนะครับก่อนเข้าไปกราบไหว้หลวงปู่ทุกครั้งนะครับ ผมใช้ดูนะครับ นี่นะครับคือความสวยงาม งามมากๆนะครับ พอเราเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นนะครับ โดดเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ จะเข้ากรอบวัดมานะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบ พระกันก่อนนะครับนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมากราบท่านพญายม นะครับ อันนี้ก็เป็นคาถาเท้าพญายมนะครับ งดงามมากนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็มาถึงบริเวณโบสถ์นะครับ บริเวณรอบๆโบสถ์ก็จะมีนี่นะครับ ช้างนะครับ มีช้างรอบๆเลยนะครับนี่ ช่วงนี้ ประมาณบ่ายนะครับนี่ครับ แล้วก็จะมีจุดเช็คอิน นะครับ วัดโคกสะพานขาวนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ นี่จะมีช้างตัวใหญ่ๆเลยนะครับ อยู่ทางด้านหลังอีกนะครับ เป็นฉาก ครับ และบริเวณด้านนู้นนะครับ ก็จะมีม้านะครับ เป็นรูปม้า รอบๆนี่ก็จะเป็น สัตว์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยนะครับ มีจุดเช็คอินที่เราสามารถถ่ายรูปได้นะครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ แวะมาที่สระแก้วก็แวะมาได้นะครับ ที่วัดโคกสะพานขาวนะครับ เป็นวัดที่สวยอีกแห่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ เราลองไปดูกันอีกนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับผมเดินทางออกมาจาก อรัญญประเทศนะครับ ตลาดโรงเกลือครับจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็จะมาผ่านที่วัดนะครับ โคกสะพานขาวนะครับ ก็เลยแวะสักการะ นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สถานีต่อไปนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆ ไปชมวังพญานาคนะครับ ที่เขาว่ามีพญานาค มากมายเลยนะครับ ที่วัดมณีวงศ์ จังหวัดนครนายกนะครับ จะสวยงามแค่ไหน นะครับ ติดตามไปดูกันครับ ไปกันเลยครับ